สวัสดีทุกคนฮะ สวัสดีเข้าสู่วันที่สาม วันจันทร์ของเรานั่นเองนะฮะ วันนี้เราก็ต้องไปเรียนหนังสือนะฮะ ซึ่งวิชาวันนี้คือวิชาวิจัยนะฮะ วิจัยเว้ย <laughs> ซึ่งเป็นวิชาที่เราไม่ได้ชอบนะฮะ แล้วก็เกลียดด้วยประเด็น <laughs> ไม่เป็นไรแล้วก็เรียนไปนะครับ เพื่อจะให้มันจบในสักวันหนึ่ง แต่ถ้ามันไม่จบก็ แล้วแต่ โอเคงั้นเราก็ขอตัวไป ก่อนนะฮะ เพื่อนทักตามแล้ว
แกก็ไม่มีปลั๊กไว้ตาม
ในส่วนของวิธีการก็คือเรื่องของ สวัสดีนะฮะ สวัสดียามค่ำคืนของวันที่ สามนะฮะ วันนี้เท่าที่เห็นมานะฮะ ก็ ไปเรียนตอนเช้าแล้วก็ ไปประชุมตอนเย็นๆนะฮะ ก็มีแค่นี้แหละวันนี้ วันนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะเหนื่อยใจนอกจากคำว่ากูอยากลาออก <laughs> คำแรกที่คิดในหัววันนี้ก็คืออยากไปเซ็นใบลาออกมาก แต่ ต้องเรียนต่อไป ไม่ไหวไม่อยากเรียนต่อแล้วอะ เดี๋ยวเราดูพรุ่งนี้แล้วกันว่าจะยังอยู่ไหม <laughs> บ๊ายบาย สวัสดีนะฮะ สวัสดีทุกคน วันนี้วันที่ เท่าไหร่วะ <laughs> วันนี้วันที่สี่นะฮะ สี่กรกฎาคมนะฮะ ก็ เป็นการเริ่มต้นเดือนที่ดีนะฮะ หนึ่ง สอง สาม และสี่นะฮะ วันสี่วันนี้ทำอะไร วันที่สี่ก็ไปเรียนฮะ <laughs> ไปเรียนจริงๆ ไปเรียน แล้วก็ตอนบ่ายก็ไปฝึกโรงแรมต่อนะฮะ ที่จริงแพลนในการฝึกโรงแรมเนี่ยมันจะหยุดในที่วันอื่น แต่ว่าเขาเลื่อนอะไรไปหมดเลยก็เลยโอเค ไปส่งในวันศุกร์นี้นะฮะ ก็ ก็ดีที่มันใกล้จะเสร็จแล้ว ถ้าเสร็จก็คงจะดี ทุกอย่างก็จะดีขึ้น เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากจะไป อาสาทำงานอะไรพวกนั้นบ่อยมาก เพราะว่ามันไม่ได้สตังค์นะฮะ <laughs> ฮ่าเจ็บไป วันนี้ก็รู้สึกเศร้านะฮะอยากกลับบ้านมากเลย คิดถึงข้าวไข่เจียวของแม่ที่บ้าน คิดถึงแบบน้ำพริกแม่ที่บ้าน ปลาร้าเอ้ย ปลาปลาทูเค็มเอ้ย หรือว่าแบบอะไรต่างๆนานาก็ ก็อยากจะกินนะฮะ แต่ว่าก็นั่นแหละ มัน มันต้องเรียนหนังสือก่อนนะ แล้วมันก็ต้องให้แม่ทิ้งวัวไว้ซะ แล้วก็มาหาเราที่นี่ <laughs> เอ่อ <laughs> ทำไมรู้สึกเศร้าอย่างนี้ก็ไม่รู้ แต่ช่างมันเถอะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปมอก่อนแล้วกันนะฮะ ตอนนี้แต่งตัวก็ ก็ยังไม่เสร็จนะฮะ <laughs> เออ ต้องแต่งตัวต่อ งั้นก็เจอกันที่มอนะ
Your detail เพราะว่าตอนแรกเราเลือกไว้อะ มันอาจจะดูง่ายกว่า อวยจนอ้วนค่ะ
สวัสดียามค่ำคืนนะฮะของวันที่สี่หรือห้าวันที่สี่นะฮะก็ วันนี้ก็รู้สึกเหนื่อยแต่เช้านะฮะไม่มีกำลังใจในการเรียนไม่มีกำลังใจในการฝึกโรงเรียนไม่มีกำลังใจอะไรทั้งนั้น ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการ ปรับเปลี่ยนอารมณ์นิดนึงเพราะว่ารู้สึกว่า <sighs> เหนื่อยกับทุกอย่างมันโล่งมากตอนนี้ วันนี้ก็เลยจะรู้สึกซึมๆนิดนึงไม่ค่อยถ่ายหน้าตัวเองเท่าไหร่ก็จะเห็นฉากเยอะนิดนึงนะฮะ อ๋อจะบอย วันนี้ไม่ไหวจริงๆอยากดูจากขอบตาก็น่าจะรู้แล้วว่าวันนี้ไม่ไหวจริงๆฉะนั้นก็ขอตัวไปพักผ่อนเลยนะฮะ เจอกันวันที่ห้าจ้า สวัสดีทุกคนนะฮะสวัสดีวันที่ห้า กรกฎาคมนะฮะ ซึ่งวันนี้เราก็จะต้องไปมอเหมือนเดิมเนื่องจากเป็นวันพุธเนาะก็จะมีกิจกรรมก็คือการประชุมนั่นเองการประชุมเรื่องการสอบวัดระดับนั่นแหละ ก็ไม่มีอะไรก็มีแค่นั้น <laughs> จริงๆวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเรียนตอนเช้าประชุมตอนบ่ายกลับบ้านนอน <laughs> นอนเลยไม่ต้องเครียด คิดว่าวันนี้น่าจะไม่ซื้ออะไรมากไม่ซื้ออะไรกินเพราะว่ากะจะซื้อของมากินในห้องมากกว่า <laughs> แต่เอาตรงๆนะคือหิวน้ำปั่นมากเป็น เป็นน้ำปั่นโรเบอร์อะไรเงี้ย คือน้ำปั่นรสอะไรก็กินได้นะฮะแต่วุ้นกาแฟเดี๋ยวไม่กิน <laughs> ก็เลยคิดว่าวันนี้จะกินน้ำปั่น หลังจากประชุมเสร็จก็กินน้ำปั่นซึ่งน้ำปั่นก็กลับมากินที่ห้องนะฮะ ถ้าถามว่าจะบอกทำไม ไม่ต้องยุ่งอันนี้ช่องของฉันฉันจะพูดอะไรก็ได้ <laughs> โอเคงั้นก็ขอตัวไปมอก่อนนะฮะถึงเวลาจะเหลือเยอะแล้วก็มานั่งฟังสารคดีไปเรื่อยๆแล้วก็จะไปนะฮะมอ เจอกันที่มอเลยแล้วกันเนาะ
รสดี ผมว่ามันยังอยู่ เออซิริ ใส่ร้ายว่ะใส่ร้ายว่ะ
สวัสดีนะฮะสวัสดี
มันเจ็บจะขาดใจ
สวัสดี มึงอย่าปีสี่แล้วอย่าลูก
ถ่ายให้คิงดูดิ
อย่าเสียการอย่าเสียการ
มึงถ่ายให้คิงดูดิ
เขียนมันเศร้านะมึงเนาะ มึงเศร้ามากเลยมึง วันนี้ก็มาประชุมนะฮะแต่เขายังไม่ได้ประชุมก็เลยนั่งนิ่งก่อน
กี่โมง บ่ายโมงห้านาที
ลีลามากลีลาสุดๆถ่ายถ่ายมุมนั้นไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวไปเจอคืนเขาอีกขี้เกียจเซ็นเซอร์
ถ่ายมุมนี้ก็ไม่ได้เดี๋ยวเห็นเหนียง
ถ่ายมุมนู้น
มึงเชิด
สวัสดียามค่ำคืนนะฮะของวันที่ห้าหรือเปล่า เออ วันที่ห้ากรกฎาคมนะฮะ เอาตรงๆคือลืมถ่ายปิดคลิปนะฮะที่จริงว่าจะถ่ายตั้งนานแล้ว แต่ว่าลืมนะฮะก็เลยมาถ่ายในช่วงนี้ ซึ่งตอนนี้ก็สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะฮะ ซึ่งวันนี้ทำอะไรบ้างก็ เอ่อ ตอนเช้าก็ไปเรียนหนังสือตามปกติ แต่ไม่ได้ถ่ายอะไรมาเลยนะ เพราะว่า ตั้งใจเรียนเกินไปเออ แล้วก็ตอน ตอนบ่ายก็ประชุมก็ได้ถ่ายมาแค่นิดเดียวแล้วก็จบแค่นั้นแหละ ที่จริงก็ประชุมแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าแค่นั้น แล้วก็กลับมานอนที่ห้องแล้วก็สบายใจเฉิบเลยทีนี้ <laughs> โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้จ้าวันที่หกนะจ๊ะ พรุ่งนี้อยู่โรงแรมทั้งวัน เหนื่อยมาก อาจจะไม่ได้ถ่ายเลยก็ได้เพราะเรา ไม่เน้นถ่ายเราเน้นทำงานนะจ๊ะ เจอกันพรุ่งนี้จ้ะ
บัลแกเรียแปลกตา
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการเก็บช้อนพับช้อนนะฮะ เป็นงานโรงแรมอย่างหนึ่งเหมือนกัน ได้ประสบการณ์ค่อนข้างจะล้นเหลือนะฮะ
อะไร
วันนี้เป็นวันแรกที่ได้ความรู้เวอร์ สวัสดียามค่ำคืน สวัสดียาม <laughs> ทำไมนะ สวัสดียามค่ำคืนของวันที่หกนะฮะ วันนี้ก็ หน้าโทรมมากเลย เอาพูดถึงเรื่องหน้าก่อน คือหน้าโทรมมาก คือถ้าเห็นหน้าในตอนนี้คือแบบโทรมเวอร์มาก คือตอนนี้เป็นคนหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าก่อนหน้านี้เราคิดว่าหน้าตาเราไม่ได้โทรมขนาดเนี้ย และอีกอย่างก็คือ เรานอนเร็วมาก เรานอน ครบหกเจ็ดแปดชั่วโมงที่คุณหมอบอก แต่ว่าทำไมหน้าเราโทรมล่ะอะไรเงี้ย เลยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเราออกแดดเยอะเกินไปหน่อย เพราะว่าเราออกแดดเยอะมาก ทำให้หน้าเราโทรมขนาดนี้ และดอทเราก็ตาที่แดงๆเงี้ย เพราะว่าเราไปเจอแดดมาทั้งวัน เนี่ยโดยที่ไม่ได้ใส่ใส่แว่นกันแดด เพราะเป็นคนที่แพ้แดดอยู่แล้วเป็นทุนเดิม เราไปเจอแดด วันนี้ก็เลยแบบอยู่อย่างนี้เลย เวลาเจอแดดคืออยู่ไม่ได้จริงๆ มันมันมองไม่เห็นอะไรทั้งนั้นน่ะ มันแบบ ช่วยด้วย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แล้วหน้าก็ไปเจอแดดทั้งวัน ทำให้แบบโทรมขึ้นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นต่อจากนี้ไปก็จะพยายามทำให้หน้าตัวเองดีขึ้นแล้วนะ หน้าแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะมันโทรมเกิน ส่วนวันนี้ทำอะไรบ้างนะฮะ ก็อยู่โรงแรมทั้งวันจบ <laughs> แค่นี้แหละ ฉะนั้นก็บ๊ายบายนะฮะ เจอกันวันที่เจ็ดพรุ่งนี้เราจะไปบ้านเพื่อนกัน เพื่อไปทำการบ้านนะฮะ ไม่ได้ไปเล่น โอเค <laughs> บ๊ายบาย 안녕하세요 여러분 สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้ก็วันที่เจ็ดกรกฎาคมแล้วเนาะ ก็วันนี้ทำอะไรก็จะไปบ้านเพื่อนไปทำการบ้านให้เสร็จนะฮะ เนื่องจากว่าเราว่างแล้วเนาะ แล้วก็ไม่อยากให้เวลาว่างมันหายไป เราก็เลยคิดว่าเอาเวลาว่างนี่แหละไปทำการบ้านดีกว่า <laughs> ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจมากเอาตรงๆคือตอนนี้ขี้เกียจมาก นี่กูอยู่ปีสี่แล้วเนี่ย แล้วขี้เกียจมากเลยจริงๆ เผื่อคนไหนยังไม่รู้นะฮะ ดิฉัน <laughs> กระผมเรียนอยู่ปีสี่แล้วนะฮะ อุดมศึกษาชั้นปีที่สี่แล้วเนาะ ก็ปีหน้าก็จบแล้วนะฮะ ปีนี้ก็คือจบแล้วจบแบบสมบูรณ์แบบ ถ้ามันจบอะ ถ้าส่งการบ้านก็จะจบอยู่ แต่ถ้าไม่ส่งก็ไม่จบแหละ เริ่มไม่อยากส่งละ เหลืออีกปีได้ไหมอะ <laughs> ว่าเขาใจร้ายกับเราเหลือเกิน แต่ก็โอเค อันนี้ก็ขอตัวก่อนละกัน แต่ก็จะอยู่บ้านเพื่อนเลยเนาะ
ชิมชิมสิ โอ้ป๊อปปี้สิชิม
ข้าวเที่ยงวันนี้
ตอนแรกเฮ้ยแบบเดี๋ยวให้ต่อไปซื้อยาให้มันดีกว่าพรุ่งนี้
ของกินยามบ่ายนะฮะ จากคุณยายของคุณแม่สิริ <laughs> สุดยอดเลย สุดยอดไปเลยครับไป โอ้ <laughs> สภาพคนเดินเล่นนะฮะ แต่จำเป็นต้องเดินไปไกลขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> นะฮะ ตอนนี้ก็เป็นช่องว่างก็เลยคิดว่าจะไปเอ่อ ถ่ายท้องนาให้ดูนะฮะ ท้องนาของเรานั่นเอง ไม่ใช่ของเราหรอกของคนอื่น แต่ว่าก็ น่าถ่ายในช่วงเวลานี้เบอร์นะฮะ ก็อาจจะมัวนิดนึง อาจจะไม่สดนะฮะ นี่คือทุ่งนาของคนอื่นนะฮะ เอาอันนี้หญ้านะ อันนี้หญ้าอย่าไปมอง <laughs> นี่ฮะ ชนบทเบอร์มาก โอ้ ก็สวยดีนะ
เอาช้อนใหญ่เองฉันเป็นคนปากใหญ่ สุด
สวัสดีนะฮะ สวัสดียามค่ำคืนนะฮะ <laughs> ตอนนี้ก็ต้องรีบๆหน่อยนะฮะ เพราะว่าต้องไปอาบน้ำ แต่ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก นอกจากว่าร้อน ร้อน และร้อน แล้วก็ฝนตกนิดหน่อย แล้วก็ร้อนนะฮะ ทำวิจัย ทำการบ้าน ทำนู่นทำนี่จนหัวหมุนไปหมด ตอนนี้หัวก็ไม่ได้สระอีก หยือ หน้าก็หยือ โอเค งั้นก็ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะฮะ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้วันที่แปดเนาะ เขิน เจอกันพรุ่งนี้จ้ะ สวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดีทุกคนวันที่แปดกรกฎาคมนะฮะ แปด แปด โอ้ยยังไงยังไง โอ้โอ้ แปด โอเค วันที่แปดนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะฮะ แต่ว่าเรามีงานต้องทำนะฮะ เพราะว่างานที่เราทำเมื่อวานมันยังไม่เสร็จ เราก็เลยจะไปต่อให้มันเสร็จภายในวันนี้นะฮะ ถ้ามันเสร็จวันนี้ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็ไม่ต้องไปไหนก็อยู่ห้องรอเรียนวันจันทร์ แต่ถ้ามันมันไม่เสร็จขึ้นมานะฮะ วันอาทิตย์ ยาวเลยจ้า <laughs> ไม่สบอารมณ์เท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรเพราะว่า ปีสี่แล้วเนาะ มันก็ต้องทนอะ ถ้าอยู่ปีสี่แล้วมันก็ต้องทนใช่ไหมล่ะ ไม่อยากทนเลยอะ <sighs> วันนี้ก็เลยจะไปบ้านเพื่อนอีกครั้งหนึ่งนะฮะโอเคเนาะ งั้นก็เจอกันที่บ้านเพื่อนเลยเนาะตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จแล้ว แต่ฝนมันตกแต่ว่าเรานัดเพื่อนสิบโมงฉะนั้นตอนนี้เก้าโมงสี่สิบ ยังไม่ต้องไป ฝนก็ใกล้ตกหยุดตกแล้วแหละ บ๊ายบายเจอกันที่บ้านเพื่อน
ชิดพวกเราอ่ะ
ชีวิตตอนนี้นะฮะลำบากมาก ฝนตกแดดออกนะฮะของจริง
หัวฟู นกกระจอก
<laughs> นกกระจอกเข้ารังได้ยังต้องไปถามเขาก่อนนะฮะ
นกจากนกกระจอกไม่เข้ามีแต่กูเนี่ยทางทางนั้นก็ยังคืมอยู่นะ มาเดี๋ยวกูคนให้มาเดี๋ยวกูคนใส่ข้าวให้
เขาอยากกินไข่ อืม กูแบบกลัวกลัว อือหือ
แสงดิวิมวิมวิม
มาทางนี้
เลิศ อีมาช่างไปแต่ง
ล่าท้าผีไม่ใช่นะฮะเรามาเที่ยววัดอีกแล้ว <laughs> สุพรรณหงส์ของเรานั่นเอง
ไม่สวยหรอก สวย โอ้อันนี้โทรศัพท์อีวิม
กลับเข้าสู่ช่วงแม่ครัวตัวดี
มันต้องพ่อมัน
บอ ไล่แมลงวันหน่อยค่ะ หนองเวน
สวัสดีทุกคนนะฮะสวัสดีตามค่ำคืนเนาะโอ้ยดูผมผมไปหมดแล้วโอ้ย <laughs> โอเคนะฮะตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาสามทุ่มสี่ทุ่มเนาะก็อยู่ห้องอุ้ยปวดเถิกทำไมเนี่ย ก็เป็นเวลาที่เราสมควรที่จะนอนได้ละฉะนั้นก็จะนอนแล้วนะฮะ วันนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเนาะก็ตั้งใจทำงานมากจริงๆ <laughs> โอเคเจอกันพรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ก็บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า